สวนราคานะเดี๋ยวไปดู ไปดูหลังเกมนะสวนราคาสิบห้าหนึ่งครับมวยคู่เอกนำรายการวันนี้ครับ บุญหลงก็ชนะเจ้าเจริญสุขไปนะราคาบอลลงนี่หยอกประมาณสิบห้าหนึ่งสิบห้าช่วงตัวมีแน่นอน
เออ
สิบห้าหนึ่งมีแน่นอน
สิบห้าหนึ่งเลย มาแล้วมาแล้ว
เอาเลยใหญ่ลำนาลาย
ครับ
ขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยเอาเลย เจริญสุขวันนี้แหม่นะ พูดไม่ออกเลยนะ มันในเมื่อเราเราคิดว่าหมดยกห้านี่มันยังไงมันคิดว่าเราโอเคไหมร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะวินไหม น่าจะวินนะ
เรารู้ไหมว่าครบยกนี้เราเราได้เปรียบ
ได้เปรียบเยอะเลยแหละหลายช่วงตัว
ยกยกไหนน้องมั่นใจครับเกมไปถึงยกไหนแล้วเรารู้สึกว่าวันนี้เป็นของเราแน่นอน
หมดยกสี่มั่นใจ
วันยกสี่มั่นใจด้วยรูปเกมที่เราเดินรูปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ครบยกยังมั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
จะได้คืนเยอะนะ
อาวุธอาวุธเขาเป็นไงครับหนักไหมตีซ้ายนี่หนักไหม
หลายหลาย หลายอย่าง
แรงไหมซ้ายแรงไหม เฉยๆ ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าทนได้เนาะ
ทนได้นะ ถ้าพูดอย่างนี้เหมือนอยากรีแมตช์
คาใจไหมแบบนี้เนาะอยู่แล้วเนาะ
ตอนนี้
ยังไงนะ
ตอนนี้ห้ายกก็ได้
ต่ออีกห้ายกก็ได้
เยี่ยมเยี่ยม
เออ
เยี่ยมโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ของแท้ของแท้
อ่ามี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 อะไรจะออกความเห็นเกี่ยวกับอ่ารูปแบบการชกของบุญหลงวันนี้ไหมที่เขาตั้งรับอย่างเดียวเลยน้อง ยกเกี่ยวเกี่ยวกับทำให้เราชกยากขึ้นไหมถ้าเขาชกแบบนั้น ไม่ค่อยเท่าไหร่นะของเรานะ พอใจผลงานไหมวันนี้อ่ะครบยกเรามั่นใจชกแบบนี้ พอใจแสดงว่าการตัดสินวันนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะเราพอใจเกมการชกวันนี้ของเราเนาะ
อืม
อีกสักครั้งหนึ่งกับบุญหลง
ได้หมด
ได้หมดเนอะอยากจะชกไหมอยากแก้มือไหม
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับตอนนี้ก็ได้
โปรโมเตอร์เขาอยากแก้มืออยู่แล้วเพราะว่ามันคาใจแล้วเราอะคาใจไหม คาใจ
ใจนะ
แฟนมวยคอมเมนต์ชื่นชมเพียบเลยมีอะไรจะพูดกับแฟนมวย
น้ำหนักไหนน้อยน้ำหนักไหนน้องถ้าถ้าแก
ร้อย ร้อยยี่สิบก็ได้
อืมร้อยยี่สิบก็ได้
เอา
อ้าวแฟนมวยชื่นชมเพียบเลยน้องมีอะไรพูดกับแฟนมวยครับ
อ่ามีอะไรขอโทษแฟนมวยหน่อย เต็มที่นะเอาใหม่นะ
ถามก่อนเลยหมดไหม
หมดประมาณยกห้าหมดครับ
เอาคุณหมดยกห้า
ครับ
น้องเดินเร็วไหม
เดินเร็วครับ
อืม
แล้วผมก็ไปมั่วเข่าเขาพังก็หมดแรงเลย
หมดเลยใช่ไหม คิดไหมว่าน้องจะเดินแบบหายใจรดต้นคอเดินไม่หยุดแบบนี้
ไม่คิดว่าจะเดินเยอะขนาดนี้เดินเกิน
อืม
ไม่เคยเจอมวยเดินขนาดนี้เดินอย่างเดียวเลย
มั่นใจตอนไหนครับเกมผ่านไป
มั่นใจตอนเบิ้ลซ้ายครับเพราะว่าเข้าเลยตลอดแล้ว
ยกยกสุดท้ายปะ
ยกท้ายครับตอนชิงดำครับ
อ๋อเบิ้ลซ้ายตอนปล่อยมาเป้งเป้งออกซ้าย
แล้วก็มีช็อตที่เสียหลักตอนแรกคิดว่าแพ้แล้วตอนเสียหลักแต่เราวิ่งไป
โยนเข่าไป
โดนเข่าโดนอีกแล้วก็ที่ว่า
อืมเรามองจังหวะนั้นคือจังหวะเบียดห้าสิบห้าสิบชิงดำอยู่
ใช่ครับ
แล้วเราได้ลูกนั้น
ลูกแก้ลูกแก้แก้ไขดี
อืม เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกว่าคาใจเหมือนกันร้อยยี่สิบปอนด์เป็นไง
โอ้ผมไม่ไหวครับร้อยยี่สิบสามผมก็รวยแล้วครับ
ไม่ไหวใช่ไหม อ๋อโรยแล้วใช่ไหม
ผมเพิ่งกลับมาเนี่ย
กลับมาตอนนี้น้ำหนักที่เราตั้งเป้าไว้มันมันเวทไหนรุ่นไหนครับบอล
ไม่เกินร้อยยี่สิบสองครับ
ไม่เกินร้อยยี่สิบสองอืมก็ก็
ตอนนั้นไม่ไหว
เล็งไว้ที่เวทนี้เลย มีใครในใจไหมที่แบบอยากจะ สักทีหนึ่ง
แล้วแต่เขาจะจัดมาให้ครับเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาครับเพราะว่าดูจากไฟนี้ก็เหนื่อยครับเหนื่อย
เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ไฟต์นี้สามยกไฟต์ก่อนกับห้ายกไฟต์นี้ร่างกายรวมแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ได้ตอนนี้
ไฟนี้ดีกว่าไฟที่แล้วครับ ครับไฟนี้ดีกว่า
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แข้งซ้ายที่ว่าเตะแขนหักเตะแขนดอกชนะน็อกจะกลับมาเมื่อไหร่
วันนี้ความจริงว่าจะเตะซ้ายหนักครับแต่ว่ามันเตะหนักไม่ได้เพราะว่าจังหวะเขาเดินมาแล้วทำให้แข้งเราเบามันไม่ได้ระยะแข้งเรา
อีกกี่ไฟต์จะได้กลับมาเห็นแบบนั้น
ก็ต้องดูไปแหละครับไฟสองไฟก็น่าจะโอเคครับ
แฟนมวยตำหนิฟอร์มการชกเราว่าถอยเยอะไปเรามองยังไงครับน้อง
ผมก็ต่อยสไตล์นี้อยู่แล้ว
สไตล์นี้อยู่แล้วเนาะ
มาไฟแรก
ดักจังหวะสองถ้าเดินถึงตัวก็ตีไปแต่ถ้าไม่ถึงคุณเตะท้ายประมาณนั้น
ถ้าผมเป็นไม่เข้าผมจะเดินอยู่ครับ
<laughs> อ่ะสุดท้ายมีอะไรจะพูดกับแฟนคลับ เอฟ ซี เราครับ
อาชีพวันอาชีพ
เฮ้ยอาชีพเท่าไหร่อาชีพเท่าไหร่บอล
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นว้าว
อ่า
ไหนอาชีพอาชีพ
แปดหมื่นบาท
ว้าวโอ้โห
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออโอเค
ยินดีด้วยยินดีด้วยฝากอะไรถึงแฟนคลับ
แม่
เอฟ ซี ครับน้อง
อ่ะดีใจด้วยฝากไปขอบคุณใครบ้างเอา
ก็ ฝากขอบคุณพี่น้องรบพิเศษทุกท่านนะครับแล้วก็ ผู้บังคับการนะครับผู้รบพิเศษห้าแล้วก็ผู้พันนะที่ให้โอกาสผมได้มาชกในวันนี้ครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรทุกท่านนะวันนี้ผมก็ทำได้อีกไฟนะครับก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์ครับครับขอบคุณมากครับครับ
โอเคยินดีด้วยยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผม